สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 มานำเสนอครับ คำตอบจากพระเจ้า เมื่อคืน พระเจ้าส่งแฟกซ์มาถึงผม ให้บอกพี่ตีหัวตั้งว่า ประตูล้มเจ้าบานแรกล้มทับสมุนก้าวไกลแบนแต๊แต่ไปซะแล้ว ปฏิรูปแบบปฏิวัติ คือต้องขุดรากถอนโคนตามแนวทางศาสดา ผู้นำวิญญาณใต้กระโปรงเด็กนั่นนะ ถ้าถือดีดันทุรังไปต่อ เบาสุดก็คุกตามกฎหมายในระบบนิติบัญญัติ หนักสุดก็กิโยตินตามกฎประชาพักในระบบนิติราษฎร์ ศาลรัฐธรรมนูญบอกมาตรา 112 นะแก้ได้ไม่ได้ห้าม แต่ถ้าจะแก้ต้องทำในกระบวนการทางนิติธรรมโดยชอบ ทั้งตีทั้งศาสดาตี ทั้งพรรคก้าวไกลและทั้งบางจานระดับคณบดีนิติศาสตร์ท่าพระจันทร์ ทำเป็นซื่อไร้เดียงสา ไม่เข้าใจว่า โดยชอบนั้นกรอบมันอยู่ตรงไหนและแค่ไหน จึงจะเรียกว่าโดยชอบ ตะมุตะมิน่ารักจัง ดร.มุนินกับดร.ปิยบุตรเนี่ยศาสดากฎหมายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยกัน ฟังทัศนวิพากษ์ของเขา หลังศาลมีคำวินิจฉัย มีกิริยาอาการเหมือนโรดลัคนาบอกผายสองมือยักไหล่เสยะปากพูด แนวทางไปสู่เป้าหมายของขบวนการ3นิ้วก้าวไกล ที่ต้องทำต่อจากนี้ สิ่งที่ต้องล้มก่อนไม่ใช่กฎหมายอาญามาตรา 112 หากแต่เป็นศาลรัฐธรรมนูญ เขาบอก ศาลรัฐธรรมนูญล้ำแดนอำนาจฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติ และขัดขาขบวนการล้มเจ้ามากไปแล้ว ดร.ปิยบุตรนอกจากออกคลิปออกสื่อตามหน้าจอแล้ว ยังโพสต์เฟซชนศาลกันตรงๆปิยบุตรแสงกนกกุล ข้อเสนอทางกฎหมาย ที่พอเป็นไปได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน รัฐธรรมนูญคือระบบความสัมพันธ์ทางอำนาจขององค์กรต่างๆในรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ประมุขของรัฐ รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลรัฐธรรมนูญศาล การต่อสู้กับศาลรัฐธรรมนูญ ที่ใช้อำนาจล้ำแดนองค์กรอื่นๆ ต้องให้องค์กรที่ถูกล้ำแดนใช้อำนาจโต้กลับไป เช่น ใช้อำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขพรป.แก้ไขพรบต่างๆเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นนี้ ผู้แทนราษฎรพรรคการเมือง ยังพอหลงเหลืออำนาจทำอะไรได้บ้างในเวลานี้ 1. แก้รัฐธรรมนูญมาตรา 49 ตีกรอบอำนาจศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้รวมถึงการใช้อำนาจของรัฐสภาและการเสนอร่างกฎหมาย 2. แก้รัฐธรรมนูญกำหนดห้ามมิให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้าแทรกแซงสกัดขัดขวางกระบวนการนิติบัญญัติ เว้นแต่กรณีการตรวจสอบว่า ร่างพรบขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ภายหลังจากรัฐสภาให้ความเห็นชอบและยังไม่ทูลเกล้า 3. แก้รัฐธรรมนูญและพรบศาลรัฐธรรมนูญตีกรอบและจำกัดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ 4. แก้พรบศาลรัฐธรรมนูญยกเลิกความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ 5. แก้รัฐธรรมนูญเปลี่ยนองค์ประกอบและที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 6. แก้รัฐธรรมนูญยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญและกำหนดให้องค์กรอื่นทำหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญแทน 7. หากอ่านจากคำบังคับของศาลรัฐธรรมนูญจะเห็นได้ว่าศาลสั่งดังนี้ 1. สั่งการให้พรรคก้าวไกลและพิธาเลิกแสดงความเห็นเพื่อให้มีการยกเลิก 112 2. ไม่ให้มีการแก้ไข 112 ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบ ซึ่งคำนี้น่าจะอนุมานจากคำวินิจฉัยนี้ได้ว่า ห้ามแก้ใน3ประเด็นที่ศาลบอกว่าเป็นการล้มล้าง ได้แก่ ห้ามย้ายหมวด ห้ามกำหนดเหตุยกเว้นความผิด เหตุยกเว้นโทษ ห้ามกำหนดให้ยอมความได้ และห้ามกำหนดให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ ดังนั้นศาลไม่ได้มีบังคับสั่งห้ามแก้ 112 โดยเด็ดขาด ยังคงเสนอแก้ 112 ในประเด็นอื่นได้ เช่น ลดโทษจำคุก ยกเลิกโทษขั้นต่ำจำคุก 3 ปี แยกฐานความผิดหมิ่นประมาทดูหมิ่น แสดงความอาฆาตมาตร้ายออกจากกัน กำหนดให้นายกรัฐมนตรีหรือคณะกรรมการพิเศษทำหน้าที่ร้องทุกข์กล่าวโทษคดี 112 เป็นต้น แน่นอนอาจกล่าวกันว่าไม่มีทางสำเร็จ จะไปหาเสียงข้างมากจากไหน จะผ่านด่านสวหรือไม่ และสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญก็จะขวางอีก แต่อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยที่ฝากเอาไว้ให้ผู้แทนราษฎรใช้แทน ก็มีพลังและสามารถแสดงบทบาทตอบโต้ศาลรัฐธรรมนูญได้ การนิ่งเฉยไม่ทำอะไรกับศาลรัฐธรรมนูญเลย ก็จะทำให้การเมืองไทยวนลูปและปล่อยให้พวกเขาขีดวงอำนาจของประชาชนและผู้แทนราษฎรให้น้อยลงหดแคบไปเรื่อยๆ ผมเข้าใจประเด็นที่จารย์พูดนะ แต่คำถามพื้นๆซื่อๆตามประสาชาวบ้านที่ไม่อสัตย์ชาติ อยากได้คำตอบจากพวกจารย์ส้มคือ 1. พวกสามนิ้วเป็นผีซอมบี้หรือไง เห็นมาตรา 112 เป็นสายสิญจน์จึงกลัวนักกลัวหนาตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำลาย 2. สถาบันพระมหากษัตริย์คือแกนความเป็นชาติไทยสืบต่อมาตั้งแต่โคตรเหง้าของพวกจานและผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ที่มีประเทศชาติดำรงความเป็นไทยสืบต่อกันมาได้จนใกล้พันปี ก็เพราะพระมหากษัตริย์ พระองค์ไม่เคยทำอะไรให้ประชาชนเดือดร้อน มีแต่ทรงเดือดร้อนแทนประชาชน ทุกครั้งที่เกิดทุกข์เข็ญและทุกภัยและพวกจานไปกัดกร่อนบ่อนเซาะหวังล้มสถาบันเพื่ออะไรบอกสิ 3. จานบอกที่คิดแก้เพราะหวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประชาพักทั้งปวงก็ขอบใจนะ แต่ขอบอก ถ้าหวังดีจากใจจริงแล้วก็ เก็บความหวังดีของจิ้งจอกไว้เหอะ เพียงไม่ทำไม่ใช้เสรีภาพซ่อนเร้นเพื่อทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือผ่านการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 112 ซ่อนเล่ในเนื้อหาอย่างที่เสนอและใช้เป็นนโยบายพรรค แค่นี้เป็นความหวังดีที่น่ายินดีมากกว่า หวังดีด้วยวิธีการกัดกร่อนบ่อนเซาะอย่างที่ทำต่อเนื่องกันมาเป็นปีๆ 4. นักกฎหมายระดับรองศาสตราจารย์ระดับคณะนิติศาสตร์แกล้งโง่หรือโง่จริงๆ ที่ไม่เข้าใจคำว่ากระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบตามที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคืออะไรแบบไหน แต่ก็เข้าใจนะคำว่าโดยชอบ มันสุดประมาณจะหากรอบกฎหมายสังคมวัตถุจำกัดความได้ แต่ถ้าใช้สำนึกในสังคมความเป็นมนุษย์ และใช้ควบคู่ความรู้กฎหมายมันจะแยกผิดชอบชั่วดีเรียกว่ามโนธรรมสำนึกเป็นสำนึกมนุษย์ ให้ซึมซับรับรู้ภายใต้กรอบของคำว่าโดยชอบในทางสำนึก พวกจารย์เรียนรู้สูงสามัญสำนึกคงไม่ต่ำถึงระดับไม่รู้จักคำว่าสัตว์มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานในความเป็นสัตว์ที่เท่าเทียมกัน แต่กลับมีความเหลื่อมล้ำกันในสังคมความเป็นสัตว์ ผมไม่รู้กฎหมาย หากแต่ผมใช้สำนึกมนุษย์อ่านคำวินิจฉัยศาล ที่ศาลใช้นิติศาสตร์รัฐศาสตร์กติการะหว่างประเทศภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ เชื่อมโยงความเป็นชาติไทยกับพระมหากษัตริย์ให้เข้าใจว่า ไทยมีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สถาบันพระมหากษัตริย์จึงสัมพันธ์กับความมั่นคงของประเทศ เพราะพระมหากษัตริย์กับไทยหรือชาติไทย ดำรงอยู่คู่กันเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นศูนย์รวมจิตใจคนในชาติทำรงปึกแผ่นของคนในประเทศ การกระทำความผิดต่อสถาบัน การทำเป็นขบวนการด้วยพฤติกรรมแบบนั้น จึงเป็นการกระทำผิดต่อความมั่นคงของประเทศ เนี่ย ขนาดหมาเราจุจุปากมันยังเข้าใจ แล้วเราเป็นมนุษย์คือผู้มีใจฝึกแล้วประเสริฐด้วยสำนึกมนุษย์จะไม่เข้าใจเลยหรือ จึงต้องไปแตะไปล้มไปล้างพระมหากษัตริย์ผ่านมาตรา 112 กัดกร่อนบ่อนทำลายกันต่อเนื่อง ด้วยพฤติการชุมนุมจัดกิจกรรมปลุกระดมผ่านสื่อออนไลน์เสนอร่างกฎหมายซ่อนเนื้อต่อสภาและใช้เป็นนโยบายหาเสียง ขนาดศาลมีคำวินิจฉัยแมปเมื่อวานยังมีการปล่อยสัตว์เพศเมีย2ตัวหน้าเดิม ไปแสดงลีลาเย้ยคำวินิจฉัยศาล ให้เป็นการกวนตีนชาวบ้านที่กกต.เห็นไหม สำนึกกันที่ไหน ขยะสังคมพวกนี้ ถ้าไม่มีขบวนการและอาหารเม็ดหนุนหลังจะซ่าและกล้านกระทำยิ่งกว่าหญิงรูดเสาแถวพัดพงหรือ องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่วินิจฉัยให้พิธารอดคดีถือหุ้นสื่อไอทีวี กับองค์คณะที่วินิจฉัย ให้พิธาก้าวไกลไม่รอดวานซืนเป็นองค์คณะเดียวกัน แต่ดร.มุนินทร์บอก คดีพิธารอดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ถูกใจเป๊ะๆเข้าใจชื่นใจ ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเสาหลักได้ในทุกประเด็นวินิจฉัย แต่พอถึงคดีพิธาก้าวไกลไม่รอด ดร.มุนินทร์ขัดใจมากศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นพ่อทุกสถาบันที่ต้องหาทางกำจัดเสียแล้ว ทุกประเด็นวินิจฉัย นักเรียนทุนภูมิพลนักกฎหมายเคมบริดจ์รับไม่ได้ในคำวินิจฉัย กระทั่งคำว่าโดยชอบ ระดับคณบดียังบอกว่าไม่เข้าใจ เอาละ คุยยาวไปขอบอกนิด เมื่อวาน คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไปกกต.เพื่อให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้พิจารณาสั่งยุบพรรคก้าวไกลตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2562 มาตรา 92 วรรค 1 แล้ว และวันนี้ 2 กุมภาพันธ์ ไปยื่นเรื่องต่อปปช.ให้เอาผิดด้านจริยธรรมพรรคก้าวไกลและ 44 สสก้าวไกล ที่เข้าชื่อแก้ไขมาตรา 112 ด้วยพฤติกรรมกัดกร่อนบ่อนเซาะด้วย ประเด็นนี้จะไปจบที่ศาลฎีกา โทษหนักกว่ายุบพรรค ยุบพรรคตั้งใหม่ได้ แต่ผิดจริยธรรมมีทั้งตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้ง หรือไม่ก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต พระเจ้าส่งแฟกมาอีกเมื่อกี้ว่า ใครเชื่อตีหัวตั้งศาสดาตาตี ชาตินี้มีแต่ว่าว คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ